ใจคุณกำลังวุ่นวายอยู่หรือไม่ ลองฟังให้จบเพียงไม่กี่นาทีนี้ เพราะความนิ่งเพียงชั่วขณะ อาจกลายเป็นบุญที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณได้ เจริญพร สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะสอนใจ วันนี้ขอชวนทุกท่าน หยุดทุกความเร่งรีบ วางทุกความคิด แล้วฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง เพราะบางประโยคในคลิปนี้อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นตอนใจเรานิ่งที่สุด หลายคนอาจสงสัยว่า บุญที่ยิ่งใหญ่คือการทำทานมากๆใช่หรือไม่ คือการสร้างวัด สร้างโบสถ์หรือถวายของมีค่าหรือเปล่า แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า บุญที่ลึกที่สุดไม่ได้เริ่มจากมือ แต่มันเริ่มจากใจ ในวันที่ใจเราฟุ้งซ่าน ต่อให้ทำบุญมากเพียงใด ใจก็ยังไม่เต็ม แต่ในวันที่ใจเรานิ่ง สงบ ไม่ดิ้นรน ไม่คาดหวัง เพียงแค่หายใจเข้าออกด้วยสติ บุญก็เกิดขึ้นแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ถ้าจิตเศร้าหมอง ทุกการกระทำก็เศร้าหมองตาม แต่ถ้าจิตผ่องใส แม้เพียงนั่งนิ่ง ๆ ใจก็สะสมบุญอย่างลึกซึ้ง ความนิ่งไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือความตื่นรู้ที่ไม่ถูกลากไปด้วยอารมณ์ ไม่โกรธเมื่อถูกกระทบ ไม่หลงเมื่อได้มา ไม่ทุกข์เมื่อสูญเสีย ในขณะที่โลกภายนอกยังวุ่นวาย ถ้าใจเรานิ่งได้ นั่นคือการภาวนา นั่นคือการเจริญสติ และนั่นคือรากฐานของบุญที่แท้จริง หลายคนแสวงหาบุญจากที่ไกล แต่ลืมไปว่า บุญที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญที่สุด คือบุญที่ทำให้ใจพ้นจากความฟุ้งซ่าน พ้นจากความยึดติด และค่อยๆ เข้าใกล้ความพ้นทุกข์ ถ้าตอนนี้คุณกำลังเหนื่อยกำลังแบกอะไรบางอย่างในใจ ขอให้คลิปนี้เป็นพื้นที่พักใจของคุณ เพียงแค่ฟัง เพียงแค่นิ่ง เพียงแค่อยู่กับปัจจุบันขณะ บุญก็กำลังเกิดขึ้นกับคุณในขณะนี้แล้ว อย่าเพิ่งรีบจากไป เพราะสิ่งที่กำลังจะได้ฟังต่อจากนี้ คือแก่นแท้ของธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เพื่อให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง
ใจคุณกำลังวุ่นวายอยู่หรือไม่ ลองฟังให้จบ เพราะความนิ่งของใจไม่ได้ทำให้ชีวิตหยุดเดิน แต่กลับทำให้เราเห็นเส้นทางชีวิตชัดเจนขึ้น เมื่อใจไม่นิ่ง เราจะตัดสินใจจากอารมณ์ แต่เมื่อใจนิ่ง เราจะตัดสินใจจากปัญญา พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ต้นเหตุของทุกข์ไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่เข้าไปยึด เข้าไปปรุง เข้าไปแบก เมื่อใดที่ใจหยุดปรุง เมื่อนั้นทุกข์ก็หยุดตาม ความนิ่งคือการวางความอยากลงชั่วขณะ วางความคาดหวัง วางความกลัว วางความกังวล แม้เพียงไม่กี่ลมหายใจ ใจก็ได้พักจากการเวียนวนในวัฏฏะ ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ และการฝึกจิตไม่ได้เริ่มจากเรื่องยาก แต่เริ่มจากการรู้ตัว รู้ว่ากำลังคิด รู้ว่ากำลังรู้สึก แล้วไม่ไหลตาม หลายคนเข้าใจผิดว่าต้องรอให้ชีวิตพร้อมก่อนจึงจะปฏิบัติธรรม แต่แท้จริงแล้ว ทุกลมหายใจที่มีสติคือการปฏิบัติธรรม ทุกขณะที่ใจไม่เผลอคือการสะสมบุญอย่างเงียบงัน ความนิ่งนี้เองคือสะพานเชื่อมจากโลกของความวุ่นวาย ไปสู่โลกของความสงบภายใน เป็นความสงบที่ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องรอสิ่งใด และไม่ขึ้นกับเงื่อนไขของโลก ถ้าใจคุณเริ่มสงบลงแม้เพียงเล็กน้อย ขอให้รู้ไว้ว่า คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกับที่พระพุทธเจ้า และพระอริยสาวกทั้งหลายเคยเดินมาแล้ว เส้นทางที่ค่อยๆพาใจออกจากความทุกข์อย่างอ่อนโยนและมั่นคง และจากนี้ไปขอให้คุณฟังต่อด้วยใจที่นิ่งลงอีกนิด เพราะธรรมะต่อจากนี้จะค่อยๆพาใจคุณเข้าใกล้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องสงสัยในตัวเองเลย ใจคุณกำลังวุ่นวายอยู่หรือไม่ ลองฟังให้จบ เพราะความนิ่งของใจไม่ได้ทำให้ชีวิตหยุดเดิน แต่กลับทำให้เราเห็นเส้นทางชีวิตชัดเจนขึ้น เมื่อใจไม่นิ่ง เราจะตัดสินใจจากอารมณ์ แต่เมื่อใจนิ่ง เราจะตัดสินใจจากปัญญา พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ต้นเหตุของทุกข์ไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่เข้าไปยึด เข้าไปปรุง เข้าไปแบก เมื่อใดที่ใจหยุดปรุง เมื่อนั้นทุกข์ก็หยุดตาม ความนิ่งคือการวางความอยากลงชั่วขณะ วางความคาดหวัง วางความกลัว วางความกังวล แม้เพียงไม่กี่ลมหายใจ ใจก็ได้พักจากการเวียนวนในวัฏฏะ ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ และการฝึกจิตไม่ได้เริ่มจากเรื่องยาก แต่เริ่มจากการรู้ตัว รู้ว่ากำลังคิด รู้ว่ากำลังรู้สึก แล้วไม่ไหลตาม หลายคนเข้าใจผิดว่าต้องรอให้ชีวิตพร้อมก่อนจึงจะปฏิบัติธรรม แต่แท้จริงแล้ว ทุกลมหายใจที่มีสติคือการปฏิบัติธรรม ทุกขณะที่ใจไม่เผลอคือการสะสมบุญอย่างเงียบงัน ความนิ่งนี้เองคือสะพานเชื่อมจากโลกของความวุ่นวาย ไปสู่โลกของความสงบภายใน เป็นความสงบที่ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องรอสิ่งใด และไม่ขึ้นกับเงื่อนไขของโลก ถ้าใจคุณเริ่มสงบลงแม้เพียงเล็กน้อย ขอให้รู้ไว้ว่า คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกับที่พระพุทธเจ้า และพระอริยสาวกทั้งหลายเคยเดินมาแล้ว เส้นทางที่ค่อยๆพาใจออกจากความทุกข์อย่างอ่อนโยนและมั่นคง และจากนี้ไปขอให้คุณฟังต่อด้วยใจที่นิ่งลงอีกนิด เพราะธรรมะต่อจากนี้จะค่อยๆพาใจคุณเข้าใกล้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องสงสัยในตัวเองเลย
เมื่อใจเริ่มนิ่ง สิ่งหนึ่งที่จะค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน คือความจริงของชีวิตตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตน ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่คือความจริงที่ทำให้ใจเบาลง เมื่อเราเห็นว่า ความสุขก็ไม่เที่ยง ความทุกข์ก็ไม่เที่ยง คำชมก็ไม่เที่ยง คำตำหนิก็ไม่เที่ยง ใจจะเริ่มคลายจากการเกาะเกี่ยว ไม่ดิ้นรนจะเอา และไม่ผลักไสสิ่งใด นี่แหละคือปัญญาที่เกิดจากความนิ่ง ไม่ใช่ปัญญาจากการคิดมาก แต่เป็นปัญญาที่เห็นตรงตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปัญญาเช่นนี้เป็นเหตุให้เกิดความหลุดพ้น ในขณะที่เรานั่งนิ่ง หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ แม้ดูเหมือนไม่ได้ทำอะไร แต่แท้จริงแล้ว ใจได้ปล่อยภาระที่แบกมาทั้งชีวิตลงทีละชั้น หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อแสวงหาความสุขจากภายนอก แต่กลับไม่เคยหันกลับมาดูใจตัวเอง ทั้งที่แหล่งของความสงบอยู่ใกล้กว่าที่คิด ใกล้จนบางครั้งเรามองข้ามไป ความนิ่งไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการตั้งหลักให้ใจมั่นคง เพื่อเผชิญชีวิตด้วยสติและเมตตา เมื่อใจนิ่งคำพูดจะอ่อนโยนขึ้น การกระทำจะรอบคอบขึ้น และกรรมที่ทำก็จะบริสุทธิ์ขึ้นตามไปด้วย หากวันนี้คุณยังไม่เข้าใจทั้งหมดไม่เป็นไรเลย เพียงแค่ฟังด้วยใจที่ไม่ต่อต้าน ธรรมะจะค่อยๆซึมลึก เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆหล่อเลี้ยงแผ่นดิน โดยไม่ต้องเร่งให้ดอกไม้บาน ขอให้คุณอยู่กับคลิปนี้ต่อไป ด้วยลมหายใจที่สบายและใจที่เปิดรับ เพราะในความนิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ บุญกำลังงอกงามอยู่เงียบๆ และกำลังพาคุณเข้าใกล้ความสงบที่แท้จริงทีละน้อย ทีละขณะ
และเมื่อใจได้สัมผัสความสงบเช่นนี้บ่อยขึ้น เราจะเริ่มเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ว่าทำไมพระองค์จึงทรงเน้นย้ำเรื่องสติ และการรู้เท่าทันจิตใจของตนเอง เพราะจิตที่ถูกรู้ทัน จะไม่หลงไปสร้างทุกข์ซ้ำซ้อน ในยามที่ความคิดผุดขึ้น ถ้าเรารู้ทันว่านี่คือความคิด มันจะค่อยๆดับไปเอง เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งแล้วสลาย โดยไม่ต้องไปผลักไส และไม่ต้องไปดึงไว้ นี่คือการเจริญปัญญาตามทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป เป็นทางที่พระพุทธเจ้าทรงเดินมาแล้ว และพิสูจน์แล้วว่านำพาใจให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง
เมื่อใจนิ่งขึ้น เราจะเริ่มเห็นว่า ความโกรธเกิดแล้วก็ดับ ความโลภเกิดแล้วก็ดับ แม้แต่ความเศร้าก็เป็นเพียงแขกที่มาแล้วก็ไป ไม่มีสิ่งใดควรค่าแก่การยึดถือว่าเป็นเรา ตรงจุดนี้เองที่บุญอันประณีตเริ่มเกิด เพราะใจไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และไม่สร้างกรรมใหม่จากอวิชชา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การชนะตนเองเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และการชนะตนเองนั้นไม่ได้เกิดจากการฝืน แต่เกิดจากการรู้ รู้ด้วยใจที่นิ่งและอ่อนโยน หากคุณฟังมาถึงตรงนี้ และรู้สึกว่าใจเบาลงแม้เพียงเล็กน้อย ขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้ฟังธรรมะเปล่าๆ แต่คุณกำลังปฏิบัติธรรมไปพร้อมกัน ทุกถ้อยคำ ทุกช่วงความเงียบ ทุกลมหายใจที่รู้ตัวกำลังสะสมพลังแห่งความดี อย่างที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ ขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันขณะนี้ต่อไป ไม่ต้องคาดหวังผล ไม่ต้องเร่งให้เกิดความพิเศษใด ๆ เพราะในความธรรมดานี้เอง คือประตูสู่ความสงบที่แท้จริง และคือรากฐานของบุญที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญไว้สูงสุด
เมื่อใจค่อยๆซึมซับความสงบนี้มากขึ้น เราจะเริ่มมองชีวิตด้วยสายตาใหม่ สายตาที่ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบโทษใคร และไม่รีบโทษตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความทุกข์ทั้งหลายมีเหตุ มีปัจจัย เมื่อเหตุยังอยู่ ทุกข์ก็ยังอยู่ แต่เมื่อเหตุคือความยึดมั่นคลายลง ทุกข์ย่อมค่อยๆดับไป ในความนิ่งของใจ เราจะเห็นความอยากที่ซ่อนอยู่ เห็นความกลัวที่ไม่เคยยอมรับ และเห็นความเหนื่อยล้าที่ใจแบกมานาน การเห็นเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อซ้ำเติมตนเอง แต่เพื่อปล่อยวางอย่างเข้าใจ เมื่อใจไม่ต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น ความเมตตาจะค่อยๆเกิดขึ้นเอง เมตตาต่อตัวเองก่อน แล้วจึงแผ่ออกไปสู่ผู้อื่น นี่คือรากฐานของพรหมวิหาร ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่า เป็นธรรมที่ทำให้ใจสูงขึ้น ความนิ่งจึงไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นของขวัญที่ส่งผลต่อทุกคนรอบข้าง เพราะใจที่สงบจะไม่สร้างวาจาที่ทำร้าย จะไม่สร้างการกระทำที่เบียดเบียน และจะไม่สร้างกรรมที่นำไปสู่ความทุกข์ในอนาคต แม้โลกจะยังเปลี่ยนแปลง ผู้คนยังเกิด แก่ เจ็บ ตาย แต่ใจที่ฝึกนิ่งแล้วจะไม่หวั่นไหวเหมือนเดิม จะรู้จักยอมรับตามความจริงโดยไม่สิ้นหวัง
ถ้าขณะนี้คุณกำลังฟังด้วยใจที่สงบลง ขอให้คุณรู้ไว้ว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของบุญที่คุณเคยสะสมมา และกำลังต่อยอดด้วยสติในปัจจุบัน ขอให้คุณอยู่กับช่วงเวลานี้อีกสักนิด ฟังด้วยใจที่อ่อนโยน ปล่อยให้ธรรมะทำหน้าที่ของมัน โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องคาดเดา เพราะในความนิ่งนี้เอง เส้นทางแห่งความพ้นทุกข์กำลังค่อยๆเปิดออกอย่างเงียบงัน และเมื่อธรรมะได้ทำหน้าที่ของมันอย่างเงียบๆแล้ว ขอให้เราค่อยๆพาใจกลับมารับรู้ลมหายใจอีกครั้ง หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ตลอดเวลาที่คุณฟังมาจนถึงตรงนี้ หากใจคุณนิ่งลง เบาลง หรือสงบขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ขอให้รู้ไว้ว่า นั่นคือบุญอันประณีตที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน เป็นบุญที่ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ แต่ให้ผลกับใจของคุณโดยตรง ขอให้คุณจดจำไว้ว่า บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ในสายตาใคร แต่ยิ่งใหญ่ตรงที่มันพาใจออกจากความฟุ้งซ่าน พาใจออกจากความทุกข์ และพาใจกลับมาอยู่กับความจริงอย่างอ่อนโยน ก่อนจากกันในคลิปนี้ ขออนุญาตอวยพรด้วยใจที่ตั้งมั่นในธรรม ขออำนาจคุณพระรัตนตรัย จงคุ้มครองรักษาคุณผู้ฟังทุกท่าน ให้มีสติในทุกลมหายใจ มีปัญญาในทุกการตัดสินใจ และมีเมตตานำทางชีวิตเสมอ ขอให้บุญจากการฟังธรรมในวันนี้ เป็นปัจจัยให้ชีวิตของคุณ ค่อยๆพ้นจากความทุกข์ พบความสงบภายในที่แท้จริง และดำเนินชีวิตอยู่บนหนทางแห่งความไม่ประมาท เจริญพร ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความสบายใจ และความสงบอยู่กับคุณทุกลมหายใจ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป